โคเมสารนังวรัง สารณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัพวัจเจนะ วัจจยังสัตตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา สังฆังเววัตมาเนนะ ยังปุญญังปัสสุตังอิทะ อยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้ขวนขวายบุญใหญ่ในบัดนี้ สาเกปิอันตรายามิมาเยสุตัสสเตสัสสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเหตุแห่งบุญนั้น กายนวาจานเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี สังเกกุกมาปะกตังมยายังกรรมหน้าที่เตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์สังโฆปฏิกาลตัวชยันตัง ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้น กาลันตะเลสังวริตุปัสสังเอเพื่อการสำรวมระวัง พระสงฆ์ในการต่อไป จรณะปัจเจเวกนี่ อนุญาติตาปัจเจเวกนะปะทังปนามเส อาจมยะอปัจจเวทิตาวะยังจีวระปาริพุตัง จีวรใดอันเรานุ่งห่มแล้วไม่ได้พิจารณาในวันนี้ ตังยาวะเทวะสิทัสสะปฏิกาตายะ จีวรนั้นเรานุ่งห่มแล้ว เพียงเพื่อบำบัดความหนาว รุณาสาปฏิกาตายะ เพื่อบำบัดความร้อน จังสนะกัสสาวะตะตะปะสิริตะปะสัมปัสสนะปฏิกาตายะ เพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจาก ยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย ยาวะเทวะอิลิโกปีนะอธิชาธนาทาง และเพียงเพื่อปกปิดอวัยวะอันให้เกิดความละอาย อันเทยะอปัจจเวกิตาวะโยปินะปะโตปริพุตโต บิณฑบาตใดอันเราฉันแล้วไม่ดังพิจารณาในวันนี้โสเนวัตวายะ บิณฑบาตนั้นเราฉันแล้วไม่ใช่เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนาน นามาตายะ ไม่ใช่เป็นไปเพื่อความเมามันเกิดกำลังพลังทางกาย นามันดานายะ ไม่ใช่เป็นไปเพื่อประดับนาวิภูสนายะไม่ใช่เป็นไปเพื่อตกแต่ง ยาวะเทวะอิมัสสกายัสสะทิติยาแต่ให้เป็นไปเพียงเพื่อความตั้งอยู่ได้แก่กายนี้ ยาปนายะเพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพวิสุปารติยาเพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกาย ธรรมจริยาอุกายะเพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์ อิติปุรานันจะทนาปฏิหาคามิด้วยการทำอย่างนี้เราย่อมระงับเสียได้ซึ่งทุกขเวทนาเก่าคือความหิว นะวันจะเวทนานะอุปาเทสามิ และไม่ทำทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้น ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาเสียโรกาติอาจเป็นความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วย ความเป็นผู้หาโทษมิได้ด้วยและความเป็นอยู่โดยผาสุขด้วยจะมีแก่เรา ดังนี้ อาจริยะอปัจจเวทิตวะยังเสนาสนังปริพุตัง เสนาสนะใดอันเราใช้สอยแล้วไม่ดังพิจารณาในวันนี้ ตังยาวะเทวะสิทัสสะปฏิกาตายะ เสนาสนะนั้นเราใช้สอยแล้วเพียงเพื่อบำบัดความหนาว เพื่อนัสสะปฏิกาตายะ เพื่อบำบัดความร้อน ดังสมกัสสวัตตะปฏิเลตปะสัมปัสสนะปฏิกาตายะ เพื่อบำบัดสัมผัสเกิดจากเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย ยาวะเทวะอุตุปาริสยวิโนทนังปฏิสันลานังรามาทัง เพียงเพื่อบรรเทาอันตรายอันจะพึงมีจากดินฟ้าอากาศและเพื่อความเป็นผู้ยินดีอยู่ได้